ตอนที่สอง ปิปผลิผู้รักความสงบ และการตัดสินใจครั้งใหญ่ของครอบครัว เมื่อปิปผลิเติบโตขึ้นเป็นหนุ่ม เขายิ่งแตกต่างจากคนในตระกูลเศรษฐีผู้มั่งคั่ง เขาไม่สนใจทรัพย์สิน ไม่สนใจการบริหารที่ดิน หรือทาสคนงานเหมือนที่บิดาตั้งใจให้สืบทอด แต่กลับชอบใช้เวลานั่งสงบใต้ร่มไม้ ฟังเสียงลม เสียงนก และเฝ้ามองธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ยิ่งโต ความเมตตาของเขายิ่งมากขึ้น เขาไม่ยอมให้ไถนาจนกว่าจะมั่นใจว่าสัตว์เล็กๆ จะไม่ถูกทำร้าย เขาสั่งให้เลิกจับปลา งดการฆ่าสัตว์ในเรือน และถึงขั้นจ้างคนงานให้ปล่อยสัตว์ที่ถูกจับมาเป็นอาหารจนหมดสิ้น สำหรับผู้เป็นพ่อแม่ แม้จะรักลูกมาก แต่ก็เริ่มกังวล เพราะในสังคมพราหมณ์โบราณ หากบุตรชายไม่แต่งงาน ไม่สร้างครอบครัว ก็เหมือนตัดสายสกุล น่าอับอายอย่างยิ่ง วันหนึ่ง พ่อของเขาจึงเรียกปิปผลิมาพูดคุย พราหมณ์คัสสปะกล่าวอย่างอ่อนโยนปนหนักใจ ว่า
Come closer.
ลูกเอ๋ย
We must discuss matters of great importance regarding our traditions and the path ahead.
ถึงเวลา ที่เจ้าควรมี ครอบครัวแล้ว ตระกูล เราจะได้มีทายาทสืบวงตระกูล
ไม่จริงเป็นดา โลกวันนองไมวะ
ปิปผลิฟังอย่างเงียบๆสายตาเต็มไปด้วยความสงบ
ชงความความความไม่ถมนองปันโน
เขาไม่ได้เกลียดการแต่งงาน แต่เขาไม่อยากผูกพันกับใคร เพราะเขากลัวว่าการมีภรรยาอาจทำให้เกิดความยึดมั่น ความหวงแหน และอาจนำไปสู่การเบียดเบียนแบบที่เขาไม่ต้องการ เขาจึงกล่าวเพียงว่า พ่อครับ ลูกอยากใช้ชีวิตที่ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ผูกมัดใคร คำตอบนี้ทำให้พ่อแม่ยิ่งหนักใจ เพราะถ้าเขาปฏิเสธการแต่งงานอย่างสิ้นเชิง ก็เท่ากับไม่รักษาเกียรติของตระกูล หลังจากปรึกษากันยาวนาน พ่อแม่จึงคิดวิธีหนึ่ง พวกเขาจัดการหาหญิงสาวที่คิดว่าปิปผลิไม่น่าจะยอมแต่งด้วยแน่ ๆ เพื่อหวังว่าเขาจะเปลี่ยนใจและเลือกคู่ครองที่เหมาะสมกว่า แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า การตัดสินใจครั้งนี้จะนำปิปผลิไปพบกับบุคคลสำคัญที่สุดคนหนึ่งในชีวิต และเป็นเหตุให้เขาตัดสินใจเดินสู่เส้นทางธรรมอย่างเต็มตัวในที่สุด ปิปผลิยังไม่รู้เลยว่า โชคชะตาได้เริ่มขยับแล้ว และอีกไม่นานความสงบในใจและชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไป จบตอนที่สองโปรดติดตามตอนต่อไป